ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนครับเจอกันอีกแล้วครับกับพิเชษแฟมิลี่นะครับเช้านี้ พามา เบิงเอาบักซิดาจิมจูนะครับมาลงอีก6ต้นนะครับ หลังจากที่หดน้ำแล้วเราก็เลยเอามาลงเพิ่มอีก6ต้นนะครับเดี๋ยวไปเบิงว่ามันสีงามซ้ำใดนะครับ6ต้นที่เอามาลงเพิ่มเติม ครับหลังจากที่ น่าจะประมาณ เกือบเดือนแล้วครับ เกือบเดือนแล้วที่เอาบักซิดามาลงเนาะ ปูนครับจากต้นบักม่วงขอบสาฟังนู่นนะครับ ยาวมาหอด ขอบสาฟังนี่นะครับก็ประมาณ10ต้นนะ11ต้นนะครับบักม่วงไอ้บักซิดาจิมจูนะครับแล้วก็บักซิดาแดงอีกต้นหนึ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าพันธุ์ บักซิดาแตงโมว่าซั่นครับเวลา พาออกมามันก็สิเป็น แดงคือบักแตงโมนะครับข้างในมื้อนี้ก็เลยเอามาลงเพิ่มเติมอีก6ต้นนะครับกะจิมจูคือกันให้มัน กะยังบ่ทันได้สุดหรอกครับเหลืออยู่ นิดนึงนะครับน่าจะลงได้อยู่ประมาณสัก2ต้นนะครับถ้าจะเอาลงให้มันครบนะครับ แต่ว่า พื้นที่ตรงนี้ก็เดี๋ยว สิเอาไว้ปลูกผักครับ ปลูกผักเนาะ แล้วก็มีโครงการที่สิเฮ็ดเถียงนาน้อยนะครับ ข้างใดนะครับต้นรถน้ำจอดอยู่นะครับ นั่นก็สิเฮ็ดเถียงนาน้อยตรงนั้นนะครับ แล้วก็สิ เอาปลาลงในบ่อนี่นะครับแต่ว่าก็สิลงกระชังนะครับก็ ล่อน้ำนะครับรอฤดูกาลนะครับแต่ตอนนี้ก็ มีปลาอยู่นะครับปลาเข็ง มื้อนี้ก็สิเอาขึ้นนะครับเอาขึ้นไปขายพูดละครับทั้ง บัวขาวนะครับทั้งบัวขาวทั้งบันหวายเนาะ ผู้ใดสนใจก็ไปเบิ่งได้ครับ กิโลละ100 บาทเนาะปลาเข็งเทศนะครับปลาหมอเทศนะครับมื้อนี้ก็เลย ตอนเช้าก็เลยต้อง เตรียมการได้เช้าครับเอามาลงก่อนนะครับจำนวน6ต้นเพิ่มเติมนะครับบักซิ ดาจิมจูนะครับ กะ ต้นกะงามอยู่ครับ ได้มาอีก6ต้นนะครับเอามาเพิ่มเติมเอามาลงนะครับ เพื่อที่ให้มันเต็มขอบสระนะครับ จะได้งามเวลา มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เลยเอาลงมาปลูกให้มันเรียบร้อยนะครับ ลงไว้ปลูกไว้แล้วนะครับนี่ บักซีดาจิมจูนะครับ เพิ่นบอกว่าน่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับ ข้อมูลผมผิดพลาดอย่างใดหรือว่าทางร้านเพิ่น บอกผมบ่หมดอย่างใดก็บ่รู้นะครับเพิ่นว่าประมาณปีหนึ่งก็น่าจะได้กินหมาก นะครับสำหรับบักซีดาจิมจูนะครับ จำนวน6ต้นที่ลงเพิ่มเติม ในเสาร์นี้นะครับหลังจากที่ หดส่วนที่ ปลูกไว้แล้วนะครับ 10 ต้นนะครับก็ ไอ้ที่ปลูกไว้แล้วก็น่าจะ ดินก็น่าจะแน่นนะครับเพราะว่ากบฟางใส่ปุ๋ย คอก เรียบร้อยนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกใส่เอาฟางมากบ เรียบร้อยนะครับนี่คือประมาณเดือนหนึ่งครับที่ลงไปนะครับสำหรับชุดก่อนที่ลง บักซีดากิมจูนะครับอันนี้ก็ บักซีดาแดงนะครับมีอยู่ต้นหนึ่งครับตรงนี้ นะครับแล้วก็เอาไปปลูกไว้ข้างบนอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เลย ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่า ก็ ลงเรื่อยๆนะครับมีหยังเพิ่มเติมก็เพิ่มเติมเรื่อยๆก็สิอัปเดตให้พี่น้อง ได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันก็ บ่ได้ลงไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับ เพิ่งขุดบ่อเสร็จนะครับก็เลยต้อง มาลงนะครับฝั่งนู้นก็เอาจันไดนะครับเอาจันไดมาลงไว้ เอา นอที่มัน จากต้นนะครับที่มันแตกออกจากต้นมา ก็เอามาลงไว้นะครับ หลังจากที่มันเป็นรูปเป็นร่างนะครับก็จะดูอาจจะเบิ่งสวยงามกว่านี้นะครับนี่แหละครับพื้นที่ตรงนี้นะครับจะปรับให้มันดีๆแล้วก็สิเฮ็ดเถียงนาน้อยนะครับแล้วก็สิมีโครงการ เอา ถังน้ำนะครับขึ้นตรงนี้แหละครับแล้วก็ สิใส่น้ำตรงนี้เนาะในการใส่ อุปโภคบริโภคบริเวณเถียงนาน้อยหลังนี้นะครับส่วนน้ำพวกนี้นะครับหลังจาก ต้นบักซีดาพวกนี้นะครับหลังจากที่มีน้ำนะครับก็สิ เฮ็ดสะพานกะว่าสิเฮ็ดสะพานตรงนี้ครับ บ่เป็นสะพานครับเห็นทางลงไปเอาน้ำแล้วก็สิ เอาน้ำจากนี้ขึ้นมาหดผักหดบักซีดานะครับแล้วก็สิเลี้ยงปลาน้ำนะครับ ในหน้า น้ำมาแล้วนะครับก็เลยรอ ช่วงฤดูน้ำอยู่นะครับ ก็ เลย พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับอัปเดตสถานการณ์หลังจากที่ ขึ้นมาอยู่บ้านนะครับเริ่มตั้งแต่ EP แรกนะครับ EP แรกจนมื้อคืนนะครับ EP ที่27นะครับ ขึ้นมาอยู่บ้านได้เฮ็ดอีหยังแน่ให้พี่น้อง FC ได้ติดตามนะครับได้เบิ่งว่า หลังจากที่ขึ้นมาอยู่บ้านแล้วเป็นจังไดนะครับ ครับก็สิได้เบิ่ง ว่า ชีวิต การขึ้นมาอยู่บ้านมาเฮ็ด เกษตรมา อยู่กับครอบครัวนะครับ มัน มีความสุขจังใดแตกต่างกับเฮ็ดงานประจำจังใดนะครับก็ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบกันเบิ่งแล้วกันนะครับถึงแม้นว่า อาจจะบ่มีเงินเดือนนะครับ บ่มีเงินเดือนแต่ละเดือนนะครับแต่ว่าก็ความอบอุ่น ชีวิต ครอบครัวการได้ ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านนะครับก็สิมีความสุขส่ำใดนะครับก็เลยถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็เอาไปพิจารณา กันเบิ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสุขุสุคนนะครับ FC นะครับที่ติดตาม โดยดีเสมอมานะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าว่า จะได้ครบ 1,000 คนนะครับ ยังมีกำลังใจอยู่ครับว่าจะมีผู้ติดตามนะครับ สู่ต่อไปนะครับแล้วก็จะถ่ายทอดวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งสู่ขู่สู่คนนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝาก ผู้ใดยังบ่ได้กดติดตามในฝากกดติดตามนะครับพิเชษฐแฟมิลี่นะครับเป็นกำลังใจให้กันในการสู่ชีวิตกับการมาเป็นเกษตรที่บ้านนะครับขอบคุณสุขุสุขคนครับอยู่ดีสำบายอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ